ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วคุณเข้าเกณฑ์ แต่ลงทะเบียนผิดเท่ากับว่าเสียโอกาสทันที คลิปนี้พาไปทีละขั้น ไม่ต้องเดา ไม่ต้องลองผิดลองถูก
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
โครงการนี้ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนแล้วก็ไม่ต้องกู้ใหม่ สิ่งที่ต้องทำให้ถูกมีแค่สามอย่าง ฟังให้ครบเดี๋ยวไปทีละข้อ ก่อนเข้าเว็บให้เตรียมแค่นี้ บัตรประชาชน เบอร์โทรที่ติดต่อได้จริง รู้คร่าวๆว่ามีหนี้เสียกับที่ไหนบ้าง ไม่ต้องรู้ยอดเป๊ะก็ได้นะ ระบบเนี่ยเดี๋ยวจะดึงจากเครดิตบูโรเอง ลงทะเบียนได้สามทาง แต่หลักๆมีสองทางที่คนใช้เยอะ หนึ่ง เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย และสองเว็บไซต์ของแซม เลือกแค่ทางเดียวก็พอนะ ไม่ต้องลงซ้ำ หลายคนลงแล้วเงียบ แล้วก็คิดว่าไม่ผ่าน จริงๆ คือเขาจะติดต่อกลับภายหลังนะ เพื่อเสนอแผนปิดหนี้ที่เหมาะกับคุณ จุดนี้ยังไม่ต้องจ่ายเงิน ระวังสามเรื่องนี้ให้มาก อย่าโอนเงินให้กับคนที่อ้างว่าเร่งคิว อย่าหลงลิงก์ปลอม ใช้ข้อมูลจริงเท่านั้น โครงการนี้ไม่มีเก็บค่าดำเนินการ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าว่า คนแบบไหนควรจ่ายจบและคนแบบไหนควรผ่อนสามปี เลือกผิดเหนื่อยยาว กดติดตามไว้นะ คลิปหน้าสำคัญมาก
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
นึกถึงเงินนะครับ
นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ